แผนแล้ว ลูกฟรีคิก อ่าขอเปลี่ยนตัวก่อนชาปุยครับโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ เป็นปีมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ ปีที่แล้วไม่ได้เล่นเลยนะครับ เปลี่ยนแทนคาเมโลครับคนที่ยิงประตูโทนให้ทีมนำอยู่ตอนนี้นะครับ
เอาละครับมาดูว่าสุพรรณบุรีเปลี่ยนครบสามลูกฟรีคิกโดยรังสรรค์ไปให้กับโรซาริโอ ตรงตัวฮัสซันแล้วครับหน้ามาหน้าเอาละครับบอลถึงชาลิวชับปุย จะไม่ถึงได้เปรียบชาลิวเอาลงพื้นได้ คลองบอลรอเพื่อนดูก็ดูดูกัน ยังปุ๊บอวบอยู่เหมือนกันนะครับ
นี่นี่บางลงมากว่าช่วงเล่นอุ่นเครื่องหน่อยแล้วด้วยนะครับ ว่านะครับเจ็บหัวเข่า หนักไปนานปีกว่า
แล้วยิ่งได้คนนี้มาเรียกแขกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ชาริล ชัปปุยส์ก็เจ็บไปตั้งแต่ เกมทีมชาติไทยนะครับ
ติงก้าตอกส้นมาให้กับชาลิวชับปุยว่าหาครับด้วยซ้ายของชาลิววนมาขวามาขวาลากข้อติดบล็อกซะก่อนโอ้โห ว่าถ้าลงมายิงได้บอกว่าโอ้โห
อ่าแล้วดูเหมือนอยากยิงด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี่มีทางเลือก
สัญญาณมาลูกเตะมุม โดยชาลิวมาก็ติดชัยวัฒน์แหละครับลงพื้นส่งต่อให้สุพรรณไม่ล้ำหน้าอาครับข้างในติงก้ามารอดเท่าสองก็มีเลือกมาที่ชาลิวชับปุยโอ้โห
ตรงตัวฮัสซันซันนี่ครับ ชาริล จังหวะยิงนี่อาจจะ เกมก็เลยยังไม่ขาดด้วยนะครับยังปิดกล่องไม่ได้ครับสุพรรณบุรีดูครับคนเดียวโล่งๆแล้วครับ แต่เท้าหลักเท้าซ้ายนะครับ
ลูกเตะมุมโดยชาลิวชับปุยครับมาเสาแรก
ต้องการปิดเกมครับ
ลูกฟรีคิกจะเล่นโดย ชาลิวชับปุยอยู่ที่ลูกแล้วครับของทางสุพรรณบุรีสัญญาณมา ชาลิวให้รังสรรค์เล่นเป็นคลองบอลแล้วครับแบบนี้ มาที่ติงก้าหลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นว่าสุพรรณบุรีทำได้แล้วครับ
เก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองครับ
แล้วในเราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ